พี่น้อง บ่เผลอพี่น้องมื้อนี้มาแต่เว็น ได้หอกลำไยแล้วก็ จะมากินข้าวพร้อม ตัวบ่ได้เด้อพี่น้องมื้อนี้ ตำส้ม เปิดตู้ไว้มื้อนี้
เปลี่ยนเรื่องกันไปคนเดียว งอนเดียว
แล้วลำไยก็ได้ ข้าวก็ได้กินพี่น้องมื้อนี้
เออ
มาหาพ่อมาหาพ่อมาหาพ่อ ว่ามาหันใจตีเจ้าของไม่เป็นเนาะ
ตัวไหม
ใส่มึน
ใจ
บ่ใส่มึน
เด้อมากินข้าวพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวบ้านยายเตี้ยมื้อเนี่ย
หันใจตีของ
มึนเลย
ฮะ
นั่นแหละ
ป้ายก
บ่เกี่ยวครับ
หาเลย
บ่เกี่ยว
อยู่ที่เก่าหั่นละ
บ่เกี่ยวบ่ถือ ครับ
ไม่เผาเลย
บ่ได้แพงบ่
จะเพียงกันได้กินรบยังอ่ะ
เตี้ย
โอ้ขึ้นน่ะว่าจะเอาแผงเอาแผงมาเอาของบ้านเอาเบิดจะไปแผงบุ พี่น้องเด้อเบิ่งเอา
เอามันก็มาโสพระเข่าก็สิบ่ได้กินเตี้ย
เอาก็บ่ได้ว่า
หมากมะลาเจ้าไปเอาเจ้าไปยามให้เจ้าติมื้อน่ะ
โอ้เออแผงไว้ อันนี้ได้ได้กินบ่อยเนี่ย
ได้กินเด้อ
แต่ว่าจะอื้อต้นของควาย
อืม
ลูกจะพากันจงไว้กิน นี่เด้อข่อยจงไว้ก็ได้กินขึ้นเด้อ
เอาพี่น้อง ทั้งตำส้มทั้ง ผัดเผ็ดปลาดุกทั้งต้มมัน
จ้าจ้า
ต้มปลานิ้นปลานิ้นใหญ่พี่น้อง เอาสินจนจะมู่ว่าบ่ได้ไปกินบ้านเจ้าของพี่น้องมื้อน่ะ สองเบิ้ลสองเด้งพี่น้อง
นี่สองจาน
อืม สองเด้งพี่น้อง
เอาเลยนะสิ เอา ผมเหนียวไม่จะหาง มีไว้นำกิน
ปลานิลใหญ่พี่น้องเอ้ย
เหมือนใหญ่พี่น้อง
ผัดผักสูง
นะต้มปลานิล
อืม
ถือใจเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นน่ะ มันได้ก็ได้อืม
ตั้งท่าตั้งท่าหลายมือแล้วมัน
มันจะเตี้ยบอกมันจะจะเตี้ย
อืม
ถ้ากล่องของหัวใจ
มันตัว ไปนี่ก่อน
อืมแซ่บ
เมื่อใดมันก็บ่สบเด้อดังบัว
อืม
มาคันว่า
ว้าย
ยินบ่
อืม
คันว่ากินหมูกระทะก็ว่ากี้เขาตัวไม่ป้าเนาะ
อืม
แต่หมูพอที่ถือข้างล่าง
ไม่ป้าก็มาประสบเรียบเนี่ยเป็นได
ไม่ได้ตัว
มื้อนี้มาตะเวนตัวนี้มื้อเนี่ย บ่ทันยายตู้ กูจะความแล้วกันมาคำนั่น มันเปลี่ยนสถานการณ์พี่น้อง
นอนแบบของเขาเด็กกูว่ากูเสด็จถ้ากูนอนลงมา
มาตะเวนจังซี่เป็นได
ไปมึงแรงน่ะ มึงหนีดิน่ะ
นี่ไหนก็ได้กินเบิดป่ะเจ๊
ได้ก็ได้กินเบิด
คือเมียตีตรงนี้
บักลำไย คันแม่นว่าเราวันไม้ตลาดนี่ แล้วตู้สิเอาบอกไก่ทักเลยจะปากเลยพี่น้อง นี่เรามาก่อนมือลุ้นพี่น้องมือลุ้นเราต้องมีเนื้อไปอีกแล้วไม่ไงเนี่ย
เออนี่ขึ้นขายาวคือปูก็แล้วกัน
ลุงบอกว่า
ขายาวคือปูรักก็แล้วกัน
ตอนเย็นน่ะที่ไป เที่ยว
เสื้อไทยอีก
ตาคือปูรักแล้ว
สายจิ้มนะจิ้มอย่างเดียว
แม่ไปหาหมองไปเด้อบัดนี้
อืมเพื่อเพื่อนตัด
ว่าพี่สี่เดือน
ไม่หรอก
อีกปีหน้าที่โทรศัพท์ปีละเชียงหมดแล้วว่า
ดูโทรศัพท์กูซื้อไหม
มื้ออื่นเช้า ก็ต้องมาเอาอีก
แซ่บเลยพี่น้อง
บึ้มบึ้ม
แซ่บแซ่บได้กี่บ้านเรา
อืมของ
ตำส้มก็แซ่บ
ของฟรีนะ
ต้มปลาก็แซ่บ
กูจะทำเรียนละ
ผัดเผ็ดอันปลาดุกก็แซ่บพี่น้อง มันพอมากินอยู่ดิ พอมาอยู่ มาตำใส่บักหอยเชอรี่ไปดิพี่น้อง
ขอเจ้าขอเจ้า
หมดแล้วลูก
อืม
หมดแล้ว
หิวโมโหหิว
หมดแล้ว
ยังเบิดแล้ว ฮะ ยังเบิดแล้ว
จะได้ก็มีหุงข้าวหน่อย
เจ้าของบ้านเพิ่นนะพี่น้อง
ฮะ
จ้าไม่กินข้าวพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้องเอ้
หมดเกิดน้ำไว้เนี้ยด้วยนะ
ย
แซ่บหลาย
อยู่ยังกินข้าวแล้ว มันแดงมากคือ
มาแล้ว มาแล้วบัดนี้หมูกระทะมาแล้ว
เปลี่ยนข้าวเบาเปลี่ยนข้าวเบาแม่ก่อนพี่น้อง เราไปกี่ที่เดี๋ยวได้ มาก็ได้กินอยู่พี่น้อง เป็นน้ำเป็นน้ำข่อยมาคำเองพี่น้อง เป็นน้ำข่อยมาคำเองบ่เป็นน้ำเราบ่ได้เราบ่ขี้ที่
ถูกต้องแค่เจ้าของมา
บริเงียบหรือพอ
ก่อน
อืม ต่อบัดนี้ตูจากเวลาแล้วบัดนี้ เอามาแต่เว้น
โอ้โห
นั่นบ่
บริเงียบหรือพอว่านั่นเนาะ
เบิ้ลต้องกินมาน้องเบ้
ตลาด ตลาด
พอแล้วซื้อขวดหน่อยอยู่คนเดียว
เกเลี้ยงเข่าบ่ล่ะ
เออ
ไข่พะโล้หน่วยหนึ่ง
เลี้ยงเกเลย
น้ำจิ้ม
ครับ อีหลี น่ะหัวเลี้ยงมันน่ะ
ตี
บ่เกี่ยวครับ บ่เกี่ยวเขาบ่ได้เอาบัตรเขาไอ้ไม่เข้าบ้านนี่
อิ่มแล้วพี่น้อง ไอ้ตู้อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปบันคลิปนี้ก็
ไม่เห็น
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ้ยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ขายของเลย